เข้าเรื่องย้อนกลับไปตอนที่ผมวาดรูปใหม่ๆ ปัญหาหนึ่งที่ผมติดอยู่ตลอดเลยก็คือการลงสี เพราะไม่ว่าผมจะลงยังไงมันก็ไม่สวยและใช้เวลามากกว่าที่เป็นเสมอเลย จนมันทำให้ผมอะคิดว่าหรือกูต้องรู้ทฤษฎีสีทั้งหมดก่อนวะถึงจะสามารถลงสีได้ดี ซึ่งผม spoil ไว้ตอนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะว่า มันไม่จริงครับ คือเราไม่จำเป็นต้องรู้ทฤษฎีสีทั้งหมด ก็สามารถที่จะลงสีออกมาได้สวยและมีเสน่ห์ได้เว้ย มันมีแค่ไม่กี่สิ่งเท่านั้นที่เราจำเป็นต้องรู้ และถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาแบบผมดูคลิปนี้ให้จบครับ พื้นฐานที่มึงต้องเข้าใจก่อนที่จะไปลงสีเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเว้ยหนึ่งคือมันคือ color wheel color wheel มันแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนหลักๆ คือวงนอกกับวงด้านใน วงด้านนอกอ่ะมันคือสิ่งที่เขาเรียกว่า hue ซึ่งมันเป็นเฉดสีที่เราเลือกแต่ละสีต่างๆนั่นแหละ เอาจริงๆมึงไม่ต้องจำชื่อแม่งก็ได้ search ChatGPT แม่งรู้หมดนะ ส่วนอย่างที่2เนี่ยเขาเรียกว่าความอิ่มตัว และก็ value ด้วย สิ่งเนี้ยมันเป็นตัวเปลี่ยนความสดของรูป หรือความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หรือความมืดหรืออิ่มตัวของรูปภาพ แค่นั้นเอง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะที่กูอยากจะแนะนำเพราะว่ากูใช้บ่อยมากๆ คือการผสมสีข้างๆเว้ย มันคือยังไง มันเข้าใจง่ายมาก คืออย่างนี้ สมมุติว่ามึงเลือกสีนี้แล้วกันนะ เป็นสีเบจลงผิว ให้มึงเลือกสีเงาให้มันอยู่ข้างๆกันลงมาหน่อย มันจะทำให้สีมันดูไม่เขาเรียกว่าอะไร น่าเบื่อจนเกินไปอะ get ปะเพราะถ้ามึงเลือกสีเดียวกันในการลงสีเบจและลงเงาด้วย แม่งก็จะออกมาแบบแปลกๆ get ภาพไหมเดี๋ยวกูขึ้นรูปให้ดูก็ได้ และอีกอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือพยายามอย่าใช้สีที่มันขาวเพียวๆ หรือดำเพียวๆเลยเนี่ยในการลงสีเว้ยเพราะส่วนตัวกูคิดงี้นะ ส่วนตัวกูคิดว่ามัน contrast มันค่อนข้างจัดเกินไปแล้วก็แบบงานมันออกมาแบบแปลกๆเท่าที่กูลองนะ การใช้สีที่มันออกจะแบบค่อนข้างอ่อนลงมาหน่อย อย่างเงี้ยมันจะดูดีกว่า ซึ่งถามว่าเฮ้ยพี่ผมไม่รู้ผมจะเลือกสียังไงอะผมทำไงดีอะสิ่งหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คืออย่างงี้คือสิ่งที่เรียกว่า color harmony เว้ยมันคือสิ่งที่พวกมึงน่าจะรู้จักกัน อย่างเช่นการใช้สีแบบคู่ตรงข้าม หรือใช้สีแบบ monotone สีเลือกสีเดียว หรือแบบ triangle เนี่ยมันคือการคุมธีมสีคุมผลงานเราให้มันดูน่าสนใจนะเดี๋ยวกูขึ้นรูปเอาไว้ และนี่คือทั้งหมดที่มึงต้องเข้าใจแค่นั้นเอง